นะครับไปหลายเพจจริง
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ป๊อบน้องอลินนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังไปหาน้องอลิน
แม่ขับรถไม่นิ่ง อำเภอไอ้นะคะรถหลังแล้ว ทำไมขับรถแรงที่อาพีชนี่
นี่ก็
หาน้องอลินต่อคลิปต่อคลิปไลฟ์สดเมื่อกี้เมื่อกี้
พาน้องอลิน ต่อคลิปไลฟ์สด ของแม่ควานเมื่อกี้นะคะแล้วพี่ก็เพิ่งกลับมาจากโรงเรียนก็มาถ่ายต่อนะคะ เจอ
ต้นหนา
อ๋อ ถนนสุดยอด
ถนนเล็กๆนะคะ รถสีตู้
คุณ ต้องดูอยู่ต้องดูไง โอ้วิวบรรยากาศทุ่งนะคะ เมื่อกี้
ไปหาน้องอลิน
เตรียมเสบียงไปพร้อม เสบียงหลังรถนะคะเดิน
ขาขา
เดินเป็นอะไร
ฮะ
มีแต่อลิน
ไปหาป๊อป๊อไม่อยู่ลูกป๊อไปเป็นเทวดาแล้วเทวดา
เขาไปเป็นนางฟ้า
เออเป็นนางฟ้า
แพทรู้จักช้างเอราวัณไหม เดี๋ยวแพทเดอร์ได้เรียนแล้ว
เออแม่ฟุ้นอ่างาแม่ตุ
ช้าง ที่เอราวัณ
แม่มหันขับคลังไหม แม่ตู
ท่องไม่ได้ท่องบทอาขยานช้างเอราวัณลืมแล้ว ต้องท่องสอบไปเลยลืม เราจะได้เรียนบทช้างเอราวัณตอนมสาม แล้วก็จะอึ้งว่าช้างนิรมิตในการแข่งขันหนึ่งงามีเก้า เดอะหนึ่งงามีเจ็ดสักเอ้ยเจ็ดเอ้ยเก้าเก้าเสาเก้าดอก
ถนน ศพมาหมอเจ๊เตอะแล้วศพมาหมอศพมาทะลด
มาแล้ว ถนนพอดีกับรถ
เออพอดีครับรถ
ซบกับรถ
<laughs> คือคนนั่นนะอาลินไหมกับคุณย่านั่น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 
คืออะไร นะ
หีเออพงตะลึงมานี่
อ๋อตรงฝุ่นฝุ่น
นี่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 เห็นไหม
นี่ ต้องซูมนะคะเพราะว่าถ้าไม่ซูมก็จะมองไม่
เออนี่พ่อควานจุดไฟแล้ว
โอ้เขียนก็อยู่ด้วย
เอออยู่กับสามโขดสามตัวปล่อยไว้ด้วยกัน
ครอบครัวค่ะ
ลองพิงกำลังเห็นนะคะ
นี่ เออ <laughs> ใช่ค่ะมันเพิ่งกลับมาจากโรงเรียนนะคะ โอ้เดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นดีกว่าค่ะตาลายมากตอนนี้นี่ก็มาถึงแล้วนะคะ ดูลินมาทักทายเอาของลง
เอออยู่ลาวนะพ่อนึง
ไม่เฮ้ยไอ้ยานาเจียบุกี้นะ
อืม
ลาจุฬาเราไม่ได้อาจารย์พอเรื่อยใส่หมดกันลงมั่ง
เหมือนแม่จังเลย ครอบครัวสุขสันต์นะคะ อยู่กับคุณย่ากับคุณพ่อนะคะเดินเดินไปหาได้ทุกคนเลย
นี่ตัวก่อน แป๊บจังว่าโอ้ยบออฟเลยก่อนเฮ้ยพออยู่ดูดิ ลาเราเลยมือเวลาคือใจดอกคือทางไม่ไอ้นั่นหนึ่ง เออ ไอ้ป๊อบจากที่ไหน
อาเจียงนานาดินจะกลัวมันนุกไหม
อืม อยู่แต่กับพ่ออลิน
ฉี่ตรงนั้นเลยลูกถูแล้วก็ฉี่เลยนั่งฉี่เลย
อยู่กับ อยู่แต่กับพ่อเคนะคะน้องอลิน
ไม่ขับรถเลยแล้วไหนขับรถเป็นมาสอง เออ
ไอ้เจ๊แม่ก็ได้เจ๊แม่เจ๊แม่พอ
อย่ากล้าม
รอมเลยไปนู่น ลาไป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 อยู่ก็ลงมั่งเส้นดอกมันเลย งานเพิ่งจู้เหรอ ของจะลากกระจายตรงนี้เนี่ยจะตัดไปให้ ตีมูลก็น่าสิเออกับไทย เอางานไปเพ่งอีปลองไปเจ๊เยอะไปเพราะ
เพลงมันอีปลา
เออ ลาลาบุ้ยเจ๊นับจับจีอุ้ย ลาลาไม่ทำเลย เออ เออไม่จะดู
ยังไปตาต่วงเลยกันนานนี่นะ
ตั้งหาว่าเราก็ว่าดินว่าอุ้ยก่อน นี่ก็
ขนาดที่
อืมนะคะ
เออ
อยู่แต่กับพ่อนะอลินอ่ะ
จ่าเจ๊ได้
น้ำพริกสุดๆ
นี่คือเริ่มล่างหน้ารถมาด้านหนึ่ง
ปกรถโอ้งาขับรถฟังในห้อง
ข้างกัวข้างไปดึงเรื่องอ่ะ
โอ้ขับที่เป็น
นี่รถกนาโยคากินสวนจะทิ้งเวลาไรชุดบ่
เจ
ถ่ายคลิปเด้อ
โอ้ยถ่ายดอกละไม่ช่วยดอกนี้
ไอ้ตะเวะนะหมอกินตัดต่อบุญ
นาตะเวไว้ดูตัด
เตเวหามานั่งนั่นไอ้ดงไอ้ดงเสียเปิดเลย
ไอ้มั่ว
อืม
โอ้กลองอาการนาทีดึงดูคือเขาบาบันกินอยู่ ละมอนจะดูดูก่อนจะดู อะไรที่อะไรสดที่ไหนที่
มองจ่ามันเนี่ยมั้ง
นี่บนนี้นี่ที่นั่น
มองจ่าให้ก่อน
นี่จะดู
ฮะ
ไอ้จ่า
เอ๊ะฉันโดนอ่ะ
จ่าแล้วให้จ่า
ก่อนรอบนี่
เอ๊ะแล้วฉันน่ะ
ฮะ
ตัวละพอ
ไอ้ที่โดเซ็งบนตู้งามมัง
เซ็งบนนี่เซ็งบน
เซ็งมันนี่ก็โดเซ็งเทียบอ่ะ
เอาก่อน
อืม มันมัวนะคะ
เราจะกินน้ำรวมเลยนะ แต่ที่ เป็นจ่าดูดูดู ดู ฮะ ก็เรากันนะ อีปลอดที่เลยเดี๋ยว
หนูปวดหัวนะลูก
คลั่งหมดกันนะ
ปวดหัวนึกแค่นั้นเอง
ฮะ ปวดหัวจะ
นั่งนั่งในนี้อ่ะ
นั่งโก้พ่อไหนโก้
หนูนั่งในที่เลย
โก้พ่อ
เออเออหนูนั่งตรงนั้นเลยพ่อ
เออ
พ่อพ่อจ่าด้วย
เป็นดอก เดี๋ยวยืนเขาเออ
เออดูจ่าด้วยเจ้า
โก้ที่เลย
เออทุกคน
ไม่ตาย กูจะไม่เดินดู
ตามเลย เออ
มีคนมาแอบขโมยสับปะรด ขโมยขโมยไปให้พ่อนะคะเนี่ย
กัน
<laughs> สับปะรดอยู่กองนี้เนี่ย
คุณอะไรวะ อะไร
ต้มหนู
แม่น
ขโมยสับปะรด <laughs> กระสับปะรดที่รถเออ
เยอะเยอะอยู่ไหนวะ
อยากจะย้ายช่วยจุ๊บ มายินเตเนาะ
พอจะพูดจะพอได้พอได้
เออ
ไปจำ
นี่คือ
ตอนจับประตู
<laughs> นั่งกินข้าวนะคะ
ตัวตัวพอ
ไม่น้องไม่เห็นเลย
เอาพอจีแล้วตัวหกตัวเลย
ก็เลย
ของหวาน แกงหน่อไม้ อาหารป่า
นั่ง
พระเจ้านะ
นั่งเฝ้านะคะเนี่ย กินข้าว ดูอ่ะไปอยู่แต่กับพ่อจริงๆนะคะน่ะ
ยายไม่อยู่ยายโยกหา
พี่เดกำลังเมนว่าไอเด็กติดพ่อ
ไว้ก่อนนะนี่ ครับ
นั่นเอง
ขโมยสับปะรด
ขโมยขโมยมามาขโมยสับปะรดค่ะ
เออเออ
นี่นี่มาเอามาเอาเยอะ
ไม่ไม่ไม่
Run.
ไปเบอร์หน่วยเลยเยอะเยอะอาหารกู
มาดิเออมาดิดูเรียกเรียกพี่พีทด้วยนะคะมาดิวิ่งหาพ่อแล้ว
อาจิกันเขาพี่มันลิงอยู่เนาะ
<laughs>
รู้มั้งบอกกันนะ
รู้นะคะรู้
อาจจะคุยเลยเนาะ นี่ฮะ
ไงฮะมา
เออมาดิไล่ไล่ฟ้องพ่อเลยนะคะฟ้องพ่อเลย
ฮะพี่ตัดพ่อ
ก้าวมาก้าวมาบอ
กระเบิด
<laughs> มีการเอ๊ะเอ๊ะข้างหลังเลยนะก้าวมาบอ แล้วก็ไปกินอยู่งั้นเดี๋ยว
แต่ว่าจะแบบ
หมดหมดหมดอันนั้นก็มาเอาอีก
เออ
<laughs> มาขโมยอีก
กับรองเท้าไอ้
เออโซ เฮ้ยไอ้ไปช่วยแล้วที่ทิ้งไหม
มาอุ้นมะพร้าว
ยังไหม ยังปิดคลิปละ
เออ เออ
มืดตื้อๆเลยค่ะมองไม่เห็นเลย
เออเออ
ไว้
cái này hả họ phí
นี่นะคะแล้วก็
Cái này cái này.
กินเรียบร้อยแล้วก็จะกลับบ้านแล้วนะคะจะบ๊ายบายลินแล้วนาลิน ลินอยู่กับคุณย่านะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย